คันนี้ปูพรม VIP มาแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เพิ่งทำเสร็จอุ่นๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
สดๆร้อนๆเลย
ถอดหรือล้างคาสปาเต็มระบบเลยนะเบาะเบิกก็ฟื้นฟูปรับสภาพถอดซักล้างไม่มีอับไม่มีชื้นเลย
ค่ะคันนี้มาในราคา
และ
349,000 บาทนะคะสิ่งที่อยู่ในราคา 349,000 บาทนี้พี่จมรทำอะไรไปบ้าง
เอาจากด้านนอกเลยเก็บสีให้แบบฉ่ำๆสวยๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงล่างเสริมเติมพ่นกระสิมไปให้นะเพื่อยืดอายุการใช้งานไปอีกยาวเลยนะครับโอเคแล้วก็
ใช่พ่นกระสนิมด้วย ใช่ค่ะ
เอาขยับมาด้านในนิดนึงฟิล์มกรองแสงก็เปลี่ยนใหม่ให้แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
บ้านเราเมืองร้อนนะ
โคตรละร้อนเลย
แล้ว นะแอร์จะได้ไม่ต้องทำงานหนักด้วยแล้วก็รถแนวอย่างนี้ไปกันสายครอบครัวน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่นั่งจะได้สบายๆนะโดยมิติก็เขาสบายอยู่แล้วความร้อนไม่มีเข้ามานี่ชื่นใจเลย
ค่ะ โอเค เดี๋ยวนะคะนะสวัสดีค่ะพี่ชายพี่สาว FC สวัสดีค่ะน้องที
สวัสดีครับ
น้องที